สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับการสร้างตัวละครของ 22 Day Challenge นะคะผมเราเข้าสู่วันที่ 4 กันแล้วนะ ก็คือเป็นวันแห่งดอกไม้ใช่ไหม ซึ่งแบบวันแห่งดอกไม้เนี่ยมันก็สามารถมีได้หลายดอกมากแบบดอกกุหลาบดอกเดซี่ดอกกล้วยไม้ดอกอะไรต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เราอ่ะก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้มันเป็น feel แบบเฉพาะเจาะจงว่าเราอ่ะจะเอาดอกอะไรเพียงแค่ดอกเดียว ก็อยากได้เป็น feel แบบว่าเป็น moodlet ละกันเป็นแบบเป็นสาวคนหนึ่งที่แบบว่ามีความแบบ เป็นเหมือนหญิงสาวชาวสวนอะไรอย่างนี้ที่แบบว่าอาจจะชอบทำฟาร์มมีการชอบต้นไม้ชอบปลูกผักชอบเลี้ยงสัตว์ชอบอะไรแบบเนี้ยมี moodlet อะไรประมาณนั้นเราก็เลยแบบพยายามสร้าง น้องคนนี้ขึ้นมาซึ่งแบบ ในหัวของเราตอนแรกอะเราก็ยังไม่มั่นใจหรอกว่าแบบเขาจะไปในแนวไหนแบบแนวแซบดีไหมหรือแนวแบบว่าแบบมีความมั่นใจในตัวเองหรือแนวเลิศเลิศเชิดเชิดหรืออะไรเงี้ยแต่พอแบบปรับหน้าไปหน้ามารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูเรียบร้อยมากเลยเว้ย แบบ เขาดูแบบมีความแบบหน้าตาแบบจิ้มลิ้มน่ารักดูแบบว่าเป็นคนเรียบร้อยมันก็เหมาะกับการที่แบบหญิงสาวที่ชอบอยู่คนเดียวแบบในหุบเขาแบบเล่นกับกระต่ายอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบ feel แบบนั้นใน mood ที่เราแบบสร้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยโอเคงั้นเราก็จะให้น้องเขาเป็น feel แบบเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าให้ใช้เปียสองข้างเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่ารักเข้ากับเขาดีแล้วก็พยายามที่จะแบบหาชุดที่มันมีกิมมิคความเป็นแบบดอกมงดอกไม้อะไรนิดๆหน่อยๆให้เขาใช่ไหม อย่างชุดตอนแรกอะเราตั้งใจให้เขาอะใส่กระโปรงอยู่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันดูเรียบร้อยน่ารักดีก็พยายามหากระโปรงใช่ไหมแต่ไปเจอกระโปรงอันนี้มาสีฟ้าๆมันก็สวยดีนะแต่ว่ารู้สึกว่าหุ่นเขาอะเป็นคนที่ช่วงล่างค่อนข้างใหญ่แล้วใส่อันเนี้ยมันดูแบบไม่ค่อยเข้ามูดกับเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปเจอเสื้อตัวนึงที่แบบว่ามันมีการแบบเหมือนเป็นเสื้อแบบแขนตุ๊กตาแบบแขนแบบตุ๊กตาสองชั้นแล้วก็ลุ่ยๆตรงเอวอะก็คือโชว์นิดโชว์หน่อยแล้วก็มีผูกโบตรงหน้าอกใช่ไหมมันน่ารักมากเลยเว้ยมันน่ารักมากเราก็เลยแบบพยายามจะหากระโปรงที่เข้าเซ็ตกับเขาจะเป็นกระโปรงสั้นๆแต่เราอะพยายามหาแล้วมันก็ไม่เจอเราก็เลยแบบว่าไป match กับกระโปรงแบบฟูๆแบบเป็น layer layer ชั้นๆสัก 2-3 ชั้นอะ ให้มันเข้าด้วยกันก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ จิ้มลิ้มน่ารักดีในส่วนของการแต่งหน้านะคะเราก็แบบให้ขนตามันเป็นขนตาที่ดูแบบธรรมชาติไม่แบบว่าสะพรึงเกินไปไม่ได้เป็น feel ต่อขนตาแต่เป็นขนตาที่แบบแค่ปัดมาสคาร่าเบาๆก็มีความฟุ้งๆน่ารักแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แต่งหน้าไม่ได้เข้มมากไม่ได้จัดมาก เพราะว่า รู้สึกว่ามันมีความแบบอยากให้มันดูละมุนละมุนที่เป็น feel แบบว่าใช้ลิปแก้มปากลิปแก้มตาอะไรเงี้ยปากอะไรนะ <laughs> ปากแก้มตาอยู่ในแบบสีโทนเดียวกันอารมณ์แบบว่ามีเครื่องสำอางแค่ 2-3 ชิ้น แล้วก็แต่งหน้าด้วยกันมีกรีดอายไลเนอร์นิดๆในส่วนของชุดทางการนะคะแล้วก็อยากได้ mood ที่เป็น feel แบบไม่ได้เวอร์มากอารมณ์แบบว่าใส่ชุดแบบชุดเดรสชุดเดียวน้อยๆชิ้นแบบ texture ไม่ต้องเวอร์ไม่ต้องแบบกระโปรงฟูฟ่องอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าพยายามหาชุดที่มันมีเป็น feel แบบผ้าลื่นๆเป็นเกาะอกชุดเดียวหรือสายเดี่ยวชุดเดียวที่แบบมีลายแบบเล็กๆน้อยๆมีความมินิมอลแอบ luxury ไหมนะก็ไม่แน่ใจว่า lux หรือเปล่าแต่ว่าก็แบบมีความมินิมอลนิดๆอะไรเงี้ยจนมาเจอตัวเนี้ยที่มันเป็นแบบสายเดี่ยวแต่เดี่ยวหนาไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่มันสวยมากแต่ก็รู้สึกว่ามันดูแบบ high เกินไปแบบดูแบบไม่ใช่แบบสาวในป่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าชั่งใจนิดนึงอะไรอย่างงี้ในการที่จะแบบใส่แล้วก็ดันไปเจอคออกตัวนี้ที่มีความแบบลายดอกไม้แบบดอกใหญ่ดอกเล็กดอกอะไรดอกแก้ก้านอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็เลือกแบบชุดแบบที่มันเป็นดอกก้านเพราะรู้สึกว่าทั้งอกทั้งเอวทั้งสะโพกอะไรมันเข้ากับเขามากแล้วก็มีความแบบพยายามหาทรงผมที่แบบว่า เข้ากันกับน้องก็คือแบบวันนี้เป็นงานทางการขอเปลี่ยนทรงผมนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะก่อนอันนี้เราก็ไปเปลี่ยนเปียที่เป็นจากสองข้างเป็นข้างเดียวมาใช่ปะมันอาจจะทะมัดทะแมงในการใช้ชีวิตประจำวันที่เขาแบบว่าต้องเลี้ยงสัตว์หรือทำสวนอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็เลยแบบขอติดเกมนิดนึงขอแบบปล่อยผมหน่อยให้แบบคนอื่นได้เผยโฉมเห็นความสวยงามของเรา ชุดออกกำลังกายก็จะไม่มีอะไรมากนะคะก็จะเป็นแบบใส่เสื้อกล้ามติดโบว์เหมือนเดิมแล้วก็มีลายดอกไม้นิดนึงกับกางเกงขาสั้น แบบที่มันแบบใส่แล้วแบบดูสบายตัวหน่อยกับรองเท้าเชือกสีชมพูแค่นี้จบเรียบง่ายสวยจึ้งมาก ต่อมานะคะเป็นชุดนอนชุดนอนนี่เราอยากได้เป็น feel แบบว่า ใส่แขนยาวคือพยายามจะหาที่แบบมันเป็นชุดที่ใส่คาร์ดิแกนแขนยาวก็หาอยู่พักหนึ่งจนแบบไปเจอของคุณลิมิงส์มั้งเป็นแขนยาวที่ถูกต้องอาจจะไม่ได้มีลายดอกไม้แต่แบบสีแบบอะไรโอเคเป็นสีเทาๆอะไรเงี้ย match กับรองเท้าที่มันเป็น kit ชุดนอนของเกมเลยอะน่ารักจึ้งดูเป็นชุดที่แบบว่าสามารถเดินออกไปให้นมวัวได้เอ๊ะรีดนมวัวไม่ใช่ให้นมวัว <laughs> สำหรับชุดปาร์ตี้นะคะก็เหมือนเดิมคล้ายๆแบบ normal แหละที่เราแบบไม่ได้อยากให้มันมีความจึ้งเกินอะไรเงี้ย แล้วเราอะก็อยากให้มันมีความแบบชูความแบบเขาเรียกไง country เหรอแบบมีความแบบอะไรประมาณนั้นน่ะนิดนึงแล้วก็แบบไปเจอเสื้อตัวหนึ่งเป็นเสื้อแบบที่มันน่าจะเป็นเสื้อที่คล้องคอไปข้างหลังมันมีความแบบสวยมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกิมมิคที่เรารู้สึกว่าเราใช้กับน้องคนนี้ก็คือเราเน้นโทนสีฟ้าเป็นหลักอะไรเงี้ยก็ไปเจอเสื้อตัวนี้มาพยายามจะหากางเกงที่มัน match แต่บอกตามตรงว่าพอเขาเป็นคนสะโพกใหญ่ใช่ปะมันเป็นเรื่องปกติที่คนสะโพกใหญ่ต้องหากางเกงใส่ยากมันจะต้องแบบพอดีกับสรีระพอดีอะไรเงี้ยก็ไปเจอแบบเหมือนกระโปรงคล้ายๆเป็นเซตของเขาแหละอาจจะไม่ได้เซตในทีเดียวแต่ว่ามันก็เข้าด้วยกันได้ ก็พยายามจะหาอะไรมาห้อยเอว เพราะว่าแบบ เขาใส่เสื้อเอวลอยขึ้นมาข้างบน แล้วก็ใส่กระโปรงเอวต่ำ มันมีความแบบโชว์เอวอะ เราก็เลยแบบพยายามจะเอาแบบเหมือนที่ห้อยเอวอะ เป็นแบบลูกปัดห้อยเอวอะไรเงี้ย มาใส่เพื่อที่จะให้แบบว่ามันยิ่งเน้นเอวของเรามากขึ้น แต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนจะไม่ได้ใส่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าลูกปัดนี้ที่เรามีในเกม มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ใส่ไปสำหรับชุดว่ายน้ำนะคะ ตอนแรกเราก็แบบมีความว่าอยากเพิ่มความแซ่บให้เขา อยากจะใส่แบบว่าวิววิวแบบโชว์เนื้อโชว์หนังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เราดันไปเจอเสื้อตัวหนึ่งที่เป็นเสื้อแบบข้างในเป็นบิกินี่ แล้วข้างนอกเป็นเสื้อแบบตาข่ายอะ คือมันคือน้องเลยเว้ย มันแบบเฮ้ยนี่แหละที่ถูกต้องนี่แหละคือสาวเรียบร้อยที่แบบไม่ได้แบบมีความอยากโชว์เนื้ออะไรมากมายอะไรอย่างงี้ ก็เลยจับแมทคู่กับกางเกงแบบที่ผูกโบข้างๆเอวสูงไปตัวหนึ่ง ส่วนแบบชุดหน้าร้อนก็จะไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะว่ามันเหลือตัวเลือกในการเลือกน้อยแล้ว เพราะมันจะต้องเป็นชุดที่แบบเข้ากันได้กับสภาพอากาศในเกมจริงๆใช่ไหม เราไม่สามารถจะแบบติ๊กตัวที่มันเป็นแบบชุดหน้าร้อนออก เพื่อที่จะแบบว่าให้ซิมเราใส่ได้ไม่งั้นมันจะตุยจริงอะก็เลยเลือกเป็นแบบชุดเซ็ตง่ายๆ เป็นชุดเซ็ตเสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้นอะไรอย่างงี้ง่ายๆน่ารักให้เขาไปสำหรับชุดหน้าหนาวมันก็เหมือนกันเลย คือตัวเลือกมันมีน้อยมากในเกมอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าไหนๆก็ให้มันเป็นสาวชาวสวนแล้วก็เลยใส่ชุดเป็นแบบ ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรที่มันแบบเป็นเหมือนข้างนอกเป็นเสื้อกั๊กอะ สีน้ำตาล กลายเป็นว่าสีน้ำตาลก็เข้ากับน้องมากเหมือนกัน คือมันน่ารักมากทุกคน ก็หวังว่าถ้าเกิดว่าใครชอบการแต่งตัวของเราหรืออะไรอยากได้พิกัดอะไรยังไงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ทางนี้บอกตามตรงว่าเป็นคนแต่งตัวไม่ค่อยเก่งสร้างมาไม่ค่อยเก่งแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย